เยราห้า สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi Pajero Sport เกสตรองฮุก เอ็กซ์ สองร้อย เวิร์ดกับเวอร์ชันไทย Thailand คีซาบาน มี สัมผัสประสบการณ์แห่งความแกร่งที่ไม่มีใครเทียบได้กับ Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่สุดล้ำ ผสานความหรูหราและความดุดันไว้อย่างลงตัว ขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร MIVEC Turbo ช่วยให้คุณทะยานไปข้างหน้าด้วยสมรรถนะที่เหนือชั้น พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ดับเบิลยู ดี Super Select ไอ ไอ ที่พร้อมลุยทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือทางวิบากปาเจโร่สปอร์ตพร้อมให้คุณควบคุมได้ดั่งใจ ภายในห้องโดยสารสุดพรีเมียมตกแต่งด้วยวัสดุเกรดสูงพร้อมจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ระบบความปลอดภัยขั้นสูง เอ็ม ไอ Pilot และเทคโนโลยีช่วยขับขี่อัจฉริยะที่ทำให้ทุกการเดินทางสะดวกสบายยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะออกเดินทางไปผจญภัยหรือใช้ในชีวิตประจำวันปาเจโร่สปอร์ตคือคู่หูที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณ Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับการออกแบบภายนอกที่โดดเด่นและทันสมัย สะท้อนถึงความแข็งแกร่งและความหรูหราในทุกมุมมอง ด้านหน้าของรถถูกปรับปรุงด้วยกระจังหน้าใหม่ที่มีความโฉบเฉี่ยว ไฟหน้าแบบ Bi-LED โปรเจคเตอร์ที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพการขับขี่ ไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี Daytime Running Light และไฟตัดหมอกที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ด้านข้างของรถมีเส้นสายที่เฉียบคมและล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วที่เสริมความสปอร์ตและความมั่นใจในการขับขี่ ด้านหลังของ Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ที่ออกแบบใหม่เพิ่มความโดดเด่นและมองเห็นได้ชัดเจนในทุกสภาพอากาศ ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและความหรูหรา วัสดุคุณภาพสูงถูกนำมาใช้ในการตกแต่ง เบาะนั่งหุ้มหนังที่นุ่มสบายและทนทาน เบาะนั่งคนขับสามารถปรับระดับได้ด้วยระบบไฟฟ้า เพื่อให้เหมาะสมกับสรีระของผู้ขับขี่ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกโซน Dual Zone Climate Control ช่วยให้ผู้โดยสารทุกคนได้รับความสบายในอุณหภูมิที่ต้องการ หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่ายและสะดวกสบาย Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร MIVEC Turbo ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าและแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่นและประหยัดน้ำมัน ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select ไอ ไอ ช่วยให้การขับขี่ในทุกสภาพถนนเป็นไปอย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางวิบาก Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า ใส่ใจในความปลอดภัยของผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้วยการติดตั้งระบบความปลอดภัยที่ทันสมัย เช่นระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรกอิเล็กทรอนิกส์ อี บี ดี และระบบเสริมแรงเบรก บี เอ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส ซี และระบบป้องกันการลื่นไถล ที ซี เอส ที่ช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างมั่นคงและปลอดภัย ระบบเตือนการชนด้านหน้า เอฟ ซี เอ็ม และระบบเตือนมุมอับสายตา บี เอส ดับเบิลยู ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่น Prime สอง ดับเบิลยู ดี และสูงสุดที่ประมาณ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่น Elite Edition สี่ ดับเบิลยู ดี ราคานี้อาจแตกต่างกันไปตามรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่เลือก ด้วยคุณสมบัติที่ครบครันและราคาที่เหมาะสม Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถ เอส ยู วี ที่มีความสามารถและความหรูหราในตลาดประเทศไทย